ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยพิเศษฮานอยปกติและ VIP ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค งวดประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ ฮานอยพิเศษอาจารย์สมพงษ์ให้ วิ่งรูด เก้า และ ห้า เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด สามตัวหมุน เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม ฮานอยรอบปกติและ VIP วิ่งรูด สี่ และ สาม สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สามตัวหมุน สี่ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ